ผมคิดว่าทุกคนหลายๆคนเนี่ยน่าจะผ่านเว็บ Y8 กันมาบ้างแล้วล่ะ ซึ่ง y8 เป็นเว็บที่รวมเกี่ยวกับพวกเกมอะไรพวกนี้ใช่ไหมอย่างเกมทำฟันเกมทำอาหาร เกมแต่งตัวอะไรประมาณเนี้ยอย่างเงี้ยเกมผีเกมลูกบอลอย่างเงี้ยเกมลูกบอลเนี่ยสมัยก่อนผมแบบโคตรชอบเล่นเลยนะครับอ่าผมคิดว่าผมไม่ได้แปรงฟันมาหลายปีละงั้นผมจะมาแปรงด้วยเกมนี้กันมา ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าการแปรงฟันมันจะเป็นยังไงนะครับอ่าฮะโอเค welcome to ดี เอส มาอ่าอันนี้ทำความสะอาดไปอ่าโอเคเอาเอา เอาอะไรสีเขียวออกผักปะกินผักเยอะไปปะเนี่ยเอออย่ากินผักเยอะนะเว้ยเด็กทุกคนต้องควรกินผักนะครับผมโอเคอันนี้แล้วก็สองห้าเรียบร้อยขาวเรียบร้อยครับโอเคแล้วก็ดูดน้ำออกคือทำไมบ้วนบ้วนน้ำไม่เป็นเหรออ่ะโอเคปะเปลี่ยนเกมบ้างเกมนี่แหละครับผมคิดว่าผมเล่นเก่งที่สุดแล้วครับในบรรดาทุกคนนี่แหละครับผมแบบผมมือโปรนะครับสมัยเด็กนะครับนี่ครับเกมนี้เลยอันนี้ผมปรับหน้าจอเต็มนะครับเพราะว่าเกมนี้มันปรับหน้าจอเต็มแล้วมันแบบสะดวกเล่นง่ายดีนะครับผมนี่ครับเป็นไงครับโอ้โหไม่โดนเลยครับเนี่ยโอเคครับมาครับมาครับมาครับอ้าวเกมนี่แหละครับผมคิดว่าผมเล่นเก่งที่สุดแล้วครับในบรรดาทุกคน โอเคเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เมื่อกี้ไม่ได้ตั้งตัวนะครับอ่าผมต้องได้สักสิบสองก็ยังดีนะครับผมอ่ะโอเคเลิกเล่นพอพอพอเปลี่ยนเปลี่ยนเกมเปลี่ยนเกมไม่เอาไม่เอาเอาเกมดีกว่าฝึกขับรถโอเคเหมือนกับว่าเกมนี้เขาไม่อยากให้ผมเล่นนะครับผม เกมเนี้ยผมว่าสนุกแน่นอนเนี่ยเห็นไหมทอมรันเขาต้อนรับผมโหเหมือนเกมไหนเกมนึงเลยฮะกระโดดไงก่อนกระโดดไงเอ้าตายเฉยเลยไม่ตายด้วยมันย้อนกลับมาให้ย้อนเวลาให้ยอดเยี่ยมโอเคกระโดดครับกระโดดกด arrow นะครับผมแล้วก็กด arrow ลงโอเคถึงในปุ่มสอนมันจะบอกว่ากด ดับเบิลยู เอ เอส ดี แต่ว่ามันกดไม่ได้ผมต้องกดปุ่ม arrow เอาผมเดาเนื้อเรื่องนะครับน่าจะแบบทอมเนี่ยจับเจอรี่ไม่ได้ทุยไม่ใช่แล้ว เฮ้ยเฮ้ยกระโดดไม่ได้เฮ้ย ผมหิวน้ำมะม่วงพอดีแล้วมันเกี่ยวอะไรกับน้ำมะม่วงไม่รู้บอมรันเนอร์ สาม ดี หรออืมรันเนอร์ สาม ดี มัน สาม ดี ตรงไหนวะเกมนี้เขาก็ไม่ต้อนรับผมนะครับคนที่เล่น y8 ก็น่าจะเข้าใจกันดีนะครับผมบางเกมก็โหลดช้าและบางเกมก็โหลดเร็วเหมือนเขาแบบไม่ต้อนรับผมอะไรประมาณเนี้ยเออเมื่อกี้ก็แปรงฟันไปแล้วแต่นี่ก็แปรงฟันอีกแบบหนึ่งผมคิดว่าแปรงฟันแบบเนี้ยน่าจะดีและมันจะต้อนรับผมไหมเนี่ยแบบนี้นะครับไอ map พวกเนี้ยมันไม่ค่อยต้อนรับผมหรอกคงไม่มีเกมไหนต้อนรับผมแหละงั้นสำหรับคลิปนี้ผมก็อธิบายเท่านี้แหละครับสวัสดีครับทุกคน